เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 28 มีนาคม 2565 นะครับ ก้าวเท้าเข้าสู่เดือนที่ 4 ของปีกันแล้ว นี่เผลอๆแป๊บเดียวจะสงกรานต์กันอีกแล้วนะครับเนี่ยสำหรับในเดือนเมษายนของปีนี้ดูตารางเกมออกแล้วต้องบอกว่าเบาใจได้ครับ เพราะว่าค่อนข้างเงียบ เป็นช่วงเวลาที่ calm before the storm นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราเข้าช่วงกลางปีเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีพวกมหากรรมเกมเปิดตัวกันเยอะนะฮะ เพราะว่ามันจะมีงานเกมต่างๆเนี่ยจ่อรออยู่เต็มไปหมด แต่อย่างน้อยในตอนนี้ก็จะมีช่วงเวลาให้เราพักกันสั้นๆครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าเมื่อกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าวงการเกมค่อนข้างดุเดือดสะเทือนซางทำลายล้างกระเป๋าสตางค์กันมากๆเลย เกมใหญ่ออกเยอะ ต้องซื้อเกมตุนก็เยอะ เดือนนี้ได้พักชาร์จกระเป๋ากันบ้าง แต่มาลองดูกันดีกว่าครับ เอาจริงๆแล้วที่ว่าเงียบๆเนี่ย เดือนนี้ใครจะโดนอะไรเพิ่มกันอีกหรือเปล่า เริ่มกันที่วันที่ 5 เมษายนครับ Lego Star Wars The Skywalker Saga นี่ถือว่าน่าจะเป็นเกมที่โดดเด่นที่สุดเกมหนึ่งของเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเอาซีรีส์ภาพยนตร์ยอดนิยมอย่าง Star Wars มาทำเป็นเกมด้วยกราฟิกของเล่นยอดนิยมอย่าง LEGO จริงๆ การ collab กันระหว่าง 2 เจ้านี้มีมานานเกิน 10 ปีแล้วนะครับ และผมคิดว่าผมก็เห็นเกม LEGO Star Wars มาหลายต่อหลายภาคแล้วด้วยนะ แต่เกมภาคนี้คือรวมตำนานทุกอย่างของตระกูล Skywalker รวมเอาภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ใหม่ๆ ในระยะหลังเข้าไปด้วย เช่นพวก Mandalorian Solo หรือว่า Rogue One นะครับ เรียกว่าเป็นรวมงานเวอร์ชันล่าสุดเอาไว้ก็แล้วกัน จริงๆ เกมจากซีรีส์นี้มีคุณภาพสูงมากครับ เกมสนุกภาพสวย ถ้าขายแฟนทั่วไปเนี่ยผมว่าเขารักกันเลยแหละ แต่เกมเมอร์อย่างเราๆเนี่ยอาจจะมองข้ามเพราะคิดว่ามันเป็นเกม casual เกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นใครสองจิตสองใจว่าจะจัดเกมนี้ดีหรือเปล่า ผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับ เล่นแล้วระวังติดใจนะครับ เกมลงบนทุกเครื่องบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่าคอนโซลครับ เกมต่อมายังอยู่ในวันที่ 5 เมษายนครับ MLB The Show เกมนี้สร้างโดยทีมพัฒนา San Diego Studio ของ Sony คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเกมของ Sony นั่นแหละครับ ได้ license มาจาก Major League Baseball นะครับ ถ้าคุณสนใจกีฬาชนิดนี้ โลกก็แทบจะไม่มีตัวเลือกอื่นเลยสำหรับวิดีโอเกม MLB นี่ถือว่าเป็นเกมเบสบอลที่น่าจะเจ๋งที่สุดแล้วนะครับ แล้วความพิเศษของเกมในภาคนี้ก็คือ Sony ไม่หวง Exclusive ซะด้วย ยินดีนำเอาเกมนี้ไปลงบนคอนโซลของทุกค่ายทั้ง Microsoft และ Nintendo ใครสนใจจะไปหาเล่นบนแพลตฟอร์มที่คุณชื่นชอบก็ได้เลยทั้ง PlayStation Xbox Series แล้วก็ Nintendo Switch ครับ วันที่ 7 เมษายนครับ Chrono Cross The Radical Dreamers Edition หนึ่งในเกม RPG ระดับตำนานของ Square Enix ภาคต่อของเกม RPG อันเป็นที่รักที่สุดตลอดกาลอย่าง Chrono Trigger มันคือ Chrono Cross ที่คราวนี้กลับมาในรอบ 20 ปีเลยนะครับ เพราะวางจำหน่ายครั้งแรกไปเมื่อช่วงปี 99 ปี 2000 นะ ตัวเกมเวอร์ชันนี้เป็นการ remaster ครับ ถามว่ามีอะไรใส่เข้ามาใหม่บ้างก็คือโมเดลตัวละคร 3 มิติจะถูกปรับความคมชัดเป็น HD เพราะฉะนั้นพวกมันก็จะสวยขึ้น เสียงเพลง background จะมีคุณภาพสูงขึ้น เปิดปิดระบบการพบกับศัตรูได้ เพิ่มระบบทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้น หรือว่าให้ต่อสู้เองอัตโนมัติเลยก็ยังได้ เลือกฟอนต์ให้เป็นพิกเซลหรือเป็น HD คมชัดก็ได้ และปรับ resolution ของภาพได้ พร้อมทั้งมีเนื้อเรื่องก่อนเริ่มเกมอย่าง Le Trésor Interdit รวมเข้ามาไว้ในเกมด้วย ตัวเกมวางจำหน่ายบน PC และคอนโซลทุกรุ่นครับ ยังอยู่ในวันที่ 7 เมษายนครับ The House of the Dead Remake หนึ่งในเกมตู้อาร์เคดยอดนิยมที่สมัยผมเด็กๆเนี่ยไปที่ไหนก็ต้องเห็นคนเล่นเกมนี้ครับ ตัวเกมปรับปรุงกราฟิก แล้วก็น่าจะเล่าเรื่องใหม่ มี cutscene ใหม่ สวยงามตามยุคสมัยมากขึ้น และลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้นนะ มันจึงสามารถจำลองการเล่นด้วย Joy-Con ได้นะ นึกสภาพย้อนกลับไปว่าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเล่นเป็นเกมตู้ที่มี controller เป็นปืนจริงๆนะครับ พอมาลงเป็น Switch เนี่ยก็สามารถที่จะจำลองการเล่นแบบนั้นได้สบายๆเลย แต่หลังจากนี้จะไปลงเครื่องอื่นหรือเปล่า ต้องติดตามมันต่อไปครับ วันที่ 12 เมษายนครับ 13 Sentinels Aegis Rim จะวางจำหน่ายนะครับ เกมนี้เป็นผลงานของทีม Vanillaware ซึ่งเคยวางจำหน่ายบนเครื่องอื่นมาก่อนแล้ว และถ้าใครจำลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาได้ก็น่าจะต้องชอบอย่างแน่นอน คราวนี้เกมจะมาลงให้กับ Nintendo Switch ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ แต่เพื่อนผมที่เล่นเนี่ยบอกว่ามันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆ แฟนค่ายนี้ลองดูครับ ในเดือนนี้เราไม่ได้มีเกม Star Wars แค่ภาคเดียวนะครับ เพราะว่าในวันที่ 20 เมษายน Star Wars The Force Unleashed ก็จะวางจำหน่ายเช่นกัน เกมเป็นเวอร์ชัน Remaster ของเกมเดิมในชื่อเดียวกัน ซึ่งวางจำหน่ายไปเมื่อปี 2008 นู่นเลยครับ หลายๆ คนก็บอกว่ามันเป็น Star Wars Action ที่สนุกมากๆ คราวนี้ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ครับ 21 เมษายนครับ Chernobylite เป็นเกมสยองขวัญอินดี้ เคยวางจำหน่ายบน PC มาแล้ว ตัวเกมมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมาก เราจะได้เล่นเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ระเบิดของโรงงานไฟฟ้า Chernobyl เมื่อหลายสิบปีก่อน และเราจะต้องกลับไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าวนี้นะ ซึ่งถูกปิดตายไปแล้ว พร้อมเผชิญหน้ากับกองกำลังที่แอบเข้าไปซุ่มอยู่ในเขตนั้น ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ภูตผีปีศาจแล้วก็อาการประสาทหลอนของตัวเองด้วย ตัวเกมมีความ Open World RPG ครับ รีวิวบน Steam ได้คะแนนค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใครสนใจเกมแนวตื่นเต้นสยองขวัญก็จัดไปครับ ออกทั้งเครื่อง PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series ครับ 26 เมษายน Zombie Army 4 Dead War นี่ก็เป็นอีกเกมที่เคยวางจำหน่ายแล้วบนเครื่องอื่นครับ คราวนี้จะมาลงให้กับ Nintendo Switch ตัวเกมเป็น shooter co-op 4 คน เรื่องราวย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 สู้กับกองทัพนาซีซอมบี้กันอีกแล้ว ใครที่อยากหาเกมเล่นได้เพลินๆ กับเพื่อนๆ สนุกๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็จัดเกมนี้ได้เลย คนอาจจะเบื่อนะ เพราะว่าเวลาเห็นแนว shooting co-op เนี่ย แต่ผมคิดว่ามันน่าสนุกดีครับ 28 เมษายนครับ Tasomachi Behind the Twilight เกมนี้เป็นเกมอินดี้วางจำหน่ายบนเครื่อง PC ไปก่อนหน้าแล้ว งาน art ของเกมและกราฟิกนี่สวยงามโดดเด่นมากครับ แต่ gameplay ค่อนข้างจะจืดชืดเรียบง่ายไม่มีอะไรเลย คือเราจะได้ควบคุมตัวละครเอกสาวสวยเดินสำรวจชมนกชมไม้ภายในเมือง แล้วก็แก้ปริศนา puzzle platform ไปนะครับ คนที่อยากเล่นเกมที่มีอะไรเร้าใจสักหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าคุณชอบเล่นเกมแบบบรรยากาศสบายๆ gameplay เล่นง่าย อันนี้ก็น่าจะเหมาะครับ ตัวนี้จะวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch แล้วก็ PlayStation 4 ครับ แน่นอนมันเล่นบน PlayStation 5 ได้ด้วยนะ และเกมสุดท้ายของเดือนนี้ Nintendo Switch Sport วางจำหน่ายวันที่ 29 เมษายน เราน่าจะทราบกันว่าในยุคของเครื่อง Wii เนี่ย เกม Wii Sport ได้รับความนิยมถึงขีดสุดเลยนะครับ มันฮิตมากเพราะว่ามันเล่นง่ายเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นจุดกำเนิดของตัว motion control ที่เอามาใช้งานแล้วกระแสความนิยมของสาธารณะที่ทั้งกลุ่มที่เป็นเกมเมอร์แล้วก็ไม่ใช่เกมเมอร์เนี่ยให้การตอบรับดีมากๆ จนมีproduct ที่เลียนแบบออกมามากมายเต็มไปหมดนะครับ มาเอาใจช่วยกันครับว่า Nintendo จะจำลองมนต์ขลังในคราวนั้นได้อีกหรือไม่ โดยคราวนี้จะมีกีฬารวมทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันในเกมเดียวได้แก่ เทนนิส โบว์ลิ่ง ฟันดาบ เตะบอล วอลเลย์บอล แล้วก็แบดมินตัน แฟนสวิตรอเล่นกันได้เลยครับ เจอกันปลายเดือนโน่นเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมเด่นประจำเดือนเมษายนรอดกันหรือเปล่า หรือว่ามีโดนเบี้ยบ้ายรายทางกันนิดหน่อย คอมเมนต์มาให้ฟังกันได้นะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมมาหาเกมอินดี้ไปเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ